ปัจจุบันต่างชาติถือคอนโดทั้งประเทศแค่ 16% มีเพียงแค่บางโครงการเท่านั้นที่ถือชนเพดาน 49% ส่วนใหญ่แล้วถือไม่ถึงเราจะแก้จาก 49 เป็น 75 ทำไมท่านเอาความเสี่ยงของประเทศไปแลกเพื่อจะช่วยบางโครงการขายโครงการได้มากขึ้นหรือไม่คำว่าทรัพย์อิงสิทธิ์ 99 ปีต่างกับค่าเช่าการเช่า 99 ปีอย่างไรและทำไมต้อง 99 ปีขอให้ท่านรัฐมนตรีอธิบายเพื่อพิสูจน์ว่าตัวท่านที่นั่งอยู่ในครม.มีความรู้เกี่ยวกับอสังหาหรือไม่
กรณีทรัพย์อิงสิทธิ์นั้นก็เหมือนการจัดการที่เจ้าของที่ไม่อยากจะขาย แล้วเป็นการจัดการเข้าไปดำเนินการทำหรือปรับปรุงอะไรก็ตามนะครับ ไม่ทราบว่าท่านเข้าใจที่ผมตอบไหมครับ เพราะผมก็ยังไม่ค่อยเข้าใจตัวเองเหมือนกัน
คนไทยจำนวนมากอยากมีบ้านอยู่ครับแต่ไม่มีปัญญาซื้อแต่รัฐบาลกลับสนับสนุนให้ต่างชาติเข้ามาแย่งซื้อที่ดินเข้ามาแย่งซื้อบ้านแข่งกับคนไทยโดยอ้างคำว่าเช่าบังหน้ารัฐบาลบอกว่าจะกลัวอะไรที่ดินอยู่ในเมืองไทยไม่ได้ไปไหนใช่ครับผมไม่คิดว่าที่ดินมันจะบินออกจากประเทศไทยไปอยู่ประเทศอื่นหรอกครับแต่ผมกลัวคือวันหนึ่งคนไทยต้องเช่าที่ดินต่อจากต่างชาติเนี่ยแหละครับ การที่ท่านนายกรัฐมนตรีไม่เข้าประชุมและให้รองภูมิธรรมนั่งหัวโต๊ะครม.ณวันนั้นแทนเพราะอะไร หรือท่านกลัวท่านนายก กลัวท่านนายกกลัวโดนครหาว่าท่านกำลังเอื้อผลประโยชน์ให้กลุ่มทุนธุรกิจเดิมที่ท่านเคยเป็นอดีต CEO หรือไม่ ที่ผมถามเพราะผมเป็นห่วงความน่าเชื่อถือและความบริสุทธิ์ของท่านนายกนะครับ และในเมื่อครม.มีมติสั่งมหาดไทยไปแก้กฎหมายระบุชัดเจนเลยครับว่าต้องแก้ทรัพย์อิงสิทธิ์พรบจาก 30 ปีเป็น 99 ปีต้องไปแก้พรบอาคารชุดต่างด้าวถือจาก 49 เป็น 75 ปีแปลว่าครม.มีธงอยู่แล้วใช่ไหมครับว่าจะแก้กฎหมายนี้นี่ไม่ใช่การศึกษานะครับ และหมายความว่าครม.ต้องทราบว่าสิ่งที่ทำอยู่นั้นดีไม่ดีเหมาะสมหรือไม่เหมาะสมอย่างไรงั้นผมขอให้ท่านรัฐมนตรีช่วยอธิบายให้ประชาชนทราบอย่างเข้าใจง่ายๆด้วยเลยครับว่าปัจจุบันต่างชาติถือคอนโดทั้งประเทศแค่ 16% มีเพียงแค่บางโครงการเท่านั้นที่ถือชนเพดาน 49% ส่วนใหญ่แล้วถือไม่ถึงเราจะแก้จาก 49 เป็น 75 ทำไม ท่านเอาความเสี่ยงของประเทศไปแลกเพื่อจะช่วยบางโครงการขายโครงการได้มากขึ้นหรือไม่ และรู้ไหมครับว่าการถือทรัพย์การถือกรรมสิทธิ์คอนโดไม่เกิน 49% ท่านรู้ไหมครับว่า 49% เขานับกันแบบไหน และคำว่าทรัพย์อิงสิทธิ์ 99 ปีต่างกับค่าเช่าการเช่า 99 ปีอย่างไรและทำไมต้อง 99 ปีขอให้ท่านรัฐมนตรีอธิบายเพื่อพิสูจน์ว่าตัวท่านที่นั่งอยู่ในครม.มีความรู้เกี่ยวกับอสังหาหรือไม่และท่านชี้แจงที่มาที่ไปของมติครม.นี้นายกหายไปไหนใครเป็นต้นคิดใครเอาเรื่องเข้าครม.
วันที่ 18 ผมก็ไม่อยู่นะครับ เดี๋ยวต้องบอกก่อนนะเดี๋ยวท่านไปดูว่า18ผมลาไปทำฮัจญ์นะครับผมแต่กลับมาผมก็ศึกษาเรื่องนี้นะครับเพราะว่ามติครม.มีผล อยู่หรือไม่อยู่ถ้ามีปัญหาโดนเหมือนกันหมดครับ <laughs> ถือว่าเป็นมติครม.แล้วจะลาหรือไม่ลาก็โอเคแล้วคราวนี้ในเรื่องผมเรียนด้วยความเคารพว่า ตามที่ผมก็ไม่ทราบว่าวันนั้นที่ท่านภูมิธรรมท่านรองนายกเป็นคนเสนอแต่ที่ผมได้รับนโยบายจากท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยมาเนี่ยก็คือว่าให้ไปศึกษาผลได้ผลเสียผลกระทบนะครับ เรียนด้วยความเคารพครับกรณีทรัพย์อิงสิทธิ์นั้นที่จะเป็น 99 ปีทรัพย์อิงสิทธิ์มันก็เหมือนท่านเป็นนักกฎหมายนะครับผมเองไม่ได้รู้มากแต่พอเข้าใจมันเป็นการจัดการที่เจ้าของที่ไม่อยากจะขายนะครับแล้วเป็นการ จัดการแบบว่า เหมือนกับเข้าไปดำเนินการทำหรือปรับปรุงอะไรก็ตามนะครับแต่เรื่องนี้เนี่ยเรียนนะว่าท่านให้ศึกษานะครับ ไม่ได้ให้ทำเลยให้ศึกษาผลได้ผลเสียผลกระทบ บวกอย่างไรลบอย่างไรนะครับตอนนี้กรมที่ดินก็กำลังดำเนินการเรื่องนี้อยู่ทรัพย์อิงสิทธิ์ <laughs> เพราะว่ามันสามารถจำหน่ายจ่ายโอนได้แต่เช่าไม่สามารถทำได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับมันเป็นเรื่องของข้อกฎหมายที่ซับซ้อนพอสมควรผมคงอธิบายได้ทั้งหมดไม่ได้นะครับแต่ก็เข้าใจพอๆกับท่านนั่นแหละครับแต่มันเรื่องทรัพย์อิงสิทธิ์นี่มันเป็น 99 ปีนะครับท่านนายกสั่งให้ทำผมเองผมก็โอเคนะครับทราบอยู่แล้วก็กำลังศึกษากันอยู่ตรงนี้แล้วก็เรียนด้วยความเคารพครับไม่ทราบว่าท่านเข้าใจที่ผมตอบไหมครับ เพราะผมก็ยังไม่ค่อยเข้าใจตัวเองเหมือนกันผมก็ยังไม่ค่อยเข้าใจที่ผมตอบท่านนี่ผมก็ยังงงๆอยู่เหมือนกันนะครับผม <laughs> ครับ
ติครม.ไม่ได้เขียนว่าศึกษาผลกระทบนะครับไม่มีคำว่าศึกษาไม่มีคำว่าผลกระทบนะครับ มีแต่บอกว่าให้ไปพิจารณาทบทวนแก้ไขพรบพูดชัดว่าอยากให้แก้พรบตัวไหนอย่างไรชัดเจนมีเป้าหมายว่าจะเอา 75% มีเป้าหมายว่า 99 ปีไม่มีคำว่าศึกษาผลกระทบใดๆนะครับแต่ผมเข้าใจว่าพอเป็นเผือกร้อนโยนมาที่ท่านอนุทินท่านอนุทินก็เลยไปปรับออกมาแล้วมาแถลงบอกว่าเดี๋ยวจะศึกษาผลกระทบแต่นี่ไม่ใช่คำสั่งจากครม.ครับทุกวันนี้เนี่ยราคาบ้านแพงขึ้น ที่ดินบ้านแพงขึ้น ราคาที่ดินแพงขึ้นโครงการใหม่ที่เปิดตัวราคาต่อตารางเมตรแพงขึ้นหลายคนอยากซื้อบ้านโดนปฏิเสธสินเชื่อรายได้ประชาชนโตไม่ทันราคาอสังหาแล้วคนรุ่นใหม่ไม่กล้าแต่งงานมีลูกครับเพราะอะไรครับรายได้ไม่พอเงินเดือนไม่ขยับค่าแรงไม่ขึ้นแต่ของแพงขึ้นทุกวัน คนไทยจำนวนมากอยากมีบ้านอยู่ครับแต่ไม่มีปัญญาซื้อแต่รัฐบาลกลับสนับสนุนให้ต่างชาติเข้ามาแย่งซื้อที่ดินเข้ามาแย่งซื้อบ้านแข่งกับคนไทย โดยอ้างคำว่าเช่าบังหน้า แต่เพราะว่าให้เช่าที 99 ปีนะครับยันชั่วลูกชั่วหลานได้เลย แทนที่คนไทยจะลืมตาอ้าปากมีที่ดินเป็นของตัวเองท่านก็ให้คนอื่นมาเช่ามาแย่งนะครับท่านรู้ไหมครับว่าบ้าน3ล้านบาทเนี่ยสำหรับคนไทยมันเป็นจำนวนมากนะครับมันโคตรยากเลยสำหรับบางคนเนี่ยที่จะเป็นเจ้าของบ้านสักครั้งหนึ่งในชีวิตจนตายเนี่ยเผลอๆยังไม่มีเป็นเจ้าของบ้านเลยครับ ผ่อนไม่ไหวครับท่านประธาน ใช้จ่ายทั่วไปยังไม่พอเลยครับ แต่สำหรับชาวต่างชาติมันง่ายเหมือนกระดิกนิ้วนะครับ3ล้านบาทเนี่ยหลายๆคนเนี่ยคือเศษเงินครับ มาซื้อไปเสร็จก็ปล่อยให้คนไทยเช่าต่อจากเขาอีกทีหนึ่ง ความต่างทางรายได้คือตัวแปรที่ทำไมเราถึงจำเป็นต้องปกป้องคนไทยและไม่รังแกคนไทยและหานโยบายเพื่อไปช่วยกลุ่มทุนอย่างไม่สนใจอะไรเลยทรัพย์อิงสิทธิ์คือ leasehold ครับเป็นรูปแบบการเช่าแต่เสมือนการขายจริงเป็นเจ้าของจริงกล่าวคือถ้าที่ดินท่านได้ทำสัญญาไว้แบบทรัพย์อิงสิทธิ์ท่านจะก่อสร้างท่านทำโรงงานทำโรงขยะแผ่นปูนปลูกทุเรียนขายเองหรือเลี้ยงวัวจะทำคอนโดขายท่านทำได้หมดนะครับไม่ต้องไปขออนุญาตเจ้าของเดิม ท่านจะเอาที่ดินไปค้ำธนาคารไปขายต่อไปเช่าช่วงทำได้ท่านตายไปแล้วท่านโยนให้เป็นมรดกลูกหลานที่ต่างประเทศก็ทำได้ทุกอย่างของทรัพย์อิงสิทธิ์เหมือนเป็นเจ้าของที่ดินทันทีแต่เพียงแต่ว่าท่านเป็นเจ้าของที่ดินนั้นแค่99ปีเท่านั้น สิ่งที่สำคัญคือการเช่าแบบทรัพย์อิงสิทธิ์นั้นจะไม่ถูกจำกัดสิทธิ์เรื่องกรรมสิทธิ์การถือครองคอนโดต่างด้าว 49% นะครับอันนี้ผมฝากท่านรัฐมนตรีเลยคอนโดทุกชั้นถ้าทำเป็น leasehold ทรัพย์อิงสิทธิ์99 ปีทั้งตึกเป็นของต่างชาติได้ทั้งตึกครับ ยกทั้งตึกให้จีนตึกนี้รัสเซียได้ทั้งตึกครับถ้ากฎหมาย 99 ปีออกเมื่อไหร่เราจะเห็นเซลส์แมนเราจะเห็นเซลล์คอนโดบินไปขายที่ดินบินไปขายคอนโดยกตึกครับ ยกแปลงเลยครับท่านประธานครับไม่ได้จำเป็นต้องไปขายทีละห้องครับ นี่คือนโยบายให้ต่างชาติเข้ามาซื้ออสังหาริมทรัพย์เข้ามาถือครองและปั่นราคาอสังหาริมทรัพย์โดยไม่มีมาตรการใดๆรองรับทั้งสิ้นคิดแบบลวกๆครับรัฐบาลบอกว่าจะกลัวอะไรที่ดินอยู่ในเมืองไทยไม่ได้ไปไหนใช่ครับผมไม่คิดว่าที่ดินมันจะบินออกจากประเทศไทยไปอยู่ประเทศอื่นหรอกครับแต่ผมกลัวคือวันหนึ่งคนไทยต้องเช่าที่ดินต่อจากต่างชาติเนี่ยแหละครับ ที่ดินเป็นของจำกัดครับผลิตซ้ำไม่ได้ เราไม่มีที่ดินไว้ขายได้ขนาดนั้น วันนี้ถ้าเราเปิดเสรีเต็มๆเป็น leasehold แบบนี้คนจีนหิ้วเงิน10ล้านล้านบาทมาซึ่งน้อยนะครับสำหรับคนจีน10ล้านล้านเนี่ย GDP เขา600ล้านล้านครับ10ล้านล้านคือเศษสตังค์ครับเหมาได้เลยนะครับใจกลางเมืองหลายๆแปลงเนี่ยซื้อได้นะครับ ไม่ยากนะครับ และการให้ต่างชาติถือคอนโดไปซื้อที่ดินเนี่ย99ปีเนี่ยจะทำให้คนไทยรวยขึ้นจนมีบ้านเป็นของตัวเองได้จริงหรือไม่หรือจะทำให้แค่บริษัทอสังหารวยขึ้นกันแน่ขอบคุณครับ
ครับท่านรัฐมนตรีคำถามที่สองรู้สึกจะเยอะหน่อยนะครับ
เรียนท่านประธานครับเรียนด้วยความเคารพว่า ท่านอย่าไปมองอย่างนั้นครับ ผมก็คนบ้านนอกนะครับ คือการแก้กฎหมายเนี่ยท่านนายกสั่งให้แก้กฎหมายเนี่ยมันก็ต้องศึกษาผลดีผลเสียอยู่แล้วครับไม่ใช่ว่าสั่งแก้กฎหมายปั๊บเนี่ยแล้วมันก็ต้องเข้ามาสู่สภาแห่งนี้นะครับผมสภาแห่งนี้จะต้องเป็นผู้ที่จะ ลงมตินะครับแล้วก็ มีการวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างไรก็ตามการแก้กฎหมายต้องศึกษาครับท่านนายกจะสั่งบอกให้มาแก้กฎหมายแล้วแก้เลยโดยที่ไม่ดูผลได้ผลเสียเอาเข้าสภาผู้แทนราษฎรก็โดนหนักเลยนะครับผมเราไม่อยากให้ใครมาครอบครองแผ่นดินของเราแน่นอนในความเป็นคนไทยทุกคนมีความรู้สึกอย่างนั้นแต่ในบางเรื่องถ้าเป็นเรื่องของธุรกิจและเป็นกลุ่ม ไม่ได้ใหญ่มากนักนะครับซึ่งตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่ว่าก็ต้องมาคิดกันดูแล้วก็ต้องมาวิเคราะห์ครับ ผมเองก็คงไม่ยอมให้ชาติไหนมาครอบครองประเทศไทยแล้วเดินก่างไปทั่ว <laughs> โดยที่คนไทยไม่มีสิทธิ์เข้าไปเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้หรอกครับแต่เพียงแต่ว่าเราต้องมาศึกษาในแง่ของเศรษฐกิจนะครับในแง่ของเศรษฐกิจว่าในภาวะเศรษฐกิจอย่างนี้เราจะทำอย่างไรนะครับแล้ววันนี้โลกมันก็โลกาภิวัตน์นะครับวันนี้การเคลื่อนที่ของกลุ่มทุนนั้นมาไวไปไวทุกคนก็หาประโยชน์จากเงินทุนของต่างชาติเหมือนกันนะครับ ในเรื่องของเศรษฐกิจมันต้องทำแต่ไม่ใช่ว่าเราจะไปยกที่ดินให้ใครนะครับ
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับ Matichon Online ในทุกช่องทางนะคะ